ที่จริงคนทุกคนหรือ มนุษย์ทั้งหลาย ในโลกนี่ มี จิตใต้สำนึกในความเมตตา ในความสงสารซึ่งกันและกันมีทุกคนเด้ บ่ได้เกี่ยวกับศาสนาพร้อม เออแต่สิเว้าเรื่องของคนคนทั่วโลกเลย ทั้งเบิดเลยมนุษย์ทั้งหลายย่อมมีพื้นฐานจิตใจแห่งความเมตตามีกรุณาเหมือนกัน นี่คือความรู้สึกของแต่ละ คนแต่ละเผ่าพันธุ์หรือคนทั้งเบิดนั่นแหละ มนุษย์ทั้งเบิดมีมีจิตใจพื้นฐานทั้งนี้อยู่ แต่ว่า ขาดความต่อเนื่องซื่อๆเด้ ทุกคนเคยเกิดผ่านพุทธศาสนามาเบิดเพราะพุทธศาสนาเกิดมานานแล้ว บ่แม่นแค่ว่าแค่นี้ หมายความว่า ธรรมะหมายความว่าธรรมะนี่มีมานานแล้วแล้วก็เป็นอมตะ บ่มีวันเสื่อมสลายบ่มีตาย ธรรมะคือความจริงความจริงสัตว์เจ็บปวดร้อนเหมือนกันมีความรู้สึก ถ้าป่วยถ้าเจ็บปวดบ่พอใจในความรู้สึกที่ป่วยเจ็บปวดเหมือนกัน บ่ได้เกี่ยวกับศาสนาแม้กระทั่งสัตว์สัตว์ก็บ่พอใจที่เจ็บปวดที่สิป่วยเด้ ถ้าได้ดังใจหรือถ้าได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่พอใจก็ดีใจเหมือนกัน นี่คือธรรมะนี่คือความจริงที่มันมีมาแล้ว ตลอดกาล บ่มีเสื่อมสลายอันนี้ แล้วก็มนุษย์ทุกคนนี่มี จิตใต้สำนึกในความเมตตาเบิด ศาสนาพุทธคริสต์อิสลามถ้าจะพูดถึงอัตลักษณะ ของบุคคลผู้ถือเอาและเอิ้นว่าศาสนา มีความเมตตาเป็นพื้นฐานเบิด แล้วก็มีความปรารถนาความสุข เป็นพื้นฐานรวมกันเบิด แล้วก็มีความอยากช่วยเหลือแบ่งปันเป็นพื้นฐานเหมือนกันเบิด แต่ว่าถูกแบ่งแยกหรืออิทธิพล ทางคำสอนในแต่ละศาสนาศาสนา รู้สึกว่าจะให้เกิดความแบ่งแยกออกมา เพราะบ่ได้เข้าถึงความรู้สึกจริงๆบ่ได้เข้าถึงธรรมความรู้สึก แท้ๆมัน ความจริงแท้ๆมัน เลยว่าบางจำพวกก็ว่าบ่ให้รูปปั้นบ่ให้ไหว้รูปปั้นรูปเหมือนรูปพระบทบ่ให้ละไหว้ นี่คืออิทธิพล ที่จริงทุกคนมีความเคารพมารดาบิดาหมดเด้ มีภายในพื้นฐานจิตใจของแต่ละคนมี แต่ว่าอิทธิพลทางศาสนาแต่ละศาสนาอาจจะมีคำสอนออกมากีดกีดกันกั้น และความจริงทุกคนยอมรับตัวเองในโลกนี้มีความเคารพมารดาบิดามีความเคารพผู้ใหญ่ แล้วก็มีจิตใจที่มีเมตตาเหมือนกัน แต่มันมาสั่งสมเอาใหม่ คือไปเชื่อ เชื่อเชื่อผู้อื่นมากกว่าตนแต่ว่าบ่เห็นความจริงในตนนั่นแหละ นั่นแหละคำสอนจึงถือ อิทธิพลทางศาสนาอิทธิพลทางคำสอน และอาจจะเฮ็ดให้ลังเล หรือว่าถ้าบ่เฮ็ดตามเขาเขาก็สิว่าก็เลยตามก็มีแต่ว่าพื้นฐานจิตใจในความรู้สึกจริงๆเหมือนกัน นั่นแหละถือ อิทธิพลทางศาสนาสอนลัดไว้ก่อน แล้วก็เกิดมา คลุกคลีอยู่ในสถานที่นั้นๆมันก็เลยเกิดความเห็นไป ไปยึดเอาในความเห็นตัวนั้น ในความเห็นในความ ที่คำสอนของศาสนา และจังว่า สัตว์กระสร้างเดรัจฉานช้างม้าวัวควายหมูหมา ตลอดทั้งมนุษย์ทั้งหลายถ้ามีความเจ็บปวด เจ็บปวดแสบร้อนแม้จะไม่มีใครทำก็ช่างอันเกิดจากการเจ็บไข้ได้ป่วยย่อม ไม่มีความพอใจด้วยกันทั้งนั้นมีความรู้สึกบ่พอใจทั้งนั้นแหละ เออยิ่งถ้ามีผู้ไปทำให้เจ็บปวดแสบร้อนหรือป่วยหรือพิการหรือถูกทำร้าย เออก็คูณสองเข้าไป แต่ว่านี่คือคำว่าธรรมจริงๆแล้วคือความรู้สึก ที่ทุกคนสามารถที่จะรับได้รู้ได้เหมือนกัน จริงๆแล้วคนบ่ได้ใจร้ายดอกมนุษย์ทั้งหลายบ่ได้ใจร้ายแต่ว่าถูกบีบคั้นลั้นแทง อิทธิพลทางศาสนานี่ ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง แหละถ้าบ่เฮ็ดไปตามๆกันนั่น ก็สิย้านเขาว่าย้านเขาทำโทษจังซี่ไหมแต่พื้นฐานจิตใจสิเป็นส่วนตัวของไผของมันนะ เออ มีเหมือนกัน จังว่า บัดนี้ถ้าเว้าเรื่องอัตลักษณะอัตตาตัวตนทางศาสนาพุทธศาสนานี่เลือกได้เชิญท่านเข้ามาพิสูจน์ได้เลย เพราะการพิสูจน์ทั้งหลายไม่ใช่การพิสูจน์ผู้อื่น เป็นการพิสูจน์ ตัวเอง บ่ได้ไปพิสูจน์ผู้อื่น บ่ได้จับผิดจับถูกผู้อื่น บ่ได้ไป ว่า บ่ได้ไปพึ่งพาผู้อื่นพร้อมเด้ เนี่ยนี่แหละจึงบอกว่า เชิญท่านเข้ามาทั้งหลายมาตรวจสอบได้เลยแต่ว่าในการตรวจสอบแล้วก็คือการท่านทั้งหลายต้องตรวจสอบตัวเองนั่นแหละ ทุกคนมีความเจ็บปวดเหมือนกัน นะบ่มีผู้ใดปรารถนาความเจ็บปวด บ่มีผู้ใดปรารถนาให้ผู้อื่นมาฆ่าเจ้าของ นั่น จึงว่า ศาสนานี่เป็นเรื่อง ความเชื่อส่วนบุคคล เพราะความเชื่อนั้นเกิดจากจิตใจเกิดจากความคิดของเจ้าของเองนั่นแหละ ไม่อาจสามารถบังคับกันได้แต่ว่าสิปากพูด ออกมาหรือไม่ไม่พูดออกมาเท่านั้นเด้แต่ความจริงความเชื่อในตัวเองมันมีของไผของมันอยู่แล้วเด้ นั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงบ่ได้บังคับอย่าเชื่อ เพราะการได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมาอย่าเชื่อเพราะการกระทำต่อกันมาอย่าเชื่อเพราะด้นเดาด้วยเหตุผลตรรกะแห่งตนเองอย่าเชื่อเพราะบุคคลผู้นั้นสมควรเชื่ออย่าเชื่อเพราะประเพณีอย่าเชื่อ หลายอย่างแม้กระทั่งว่าอย่าเชื่อแม้ ผลสอนภิกษุสาวกตนเองอย่าเชื่อแม้ว่าเราตถาคต เป็นครูของเธอ เนี่ยสุดยอด บ่ให้เชื่อฮอดเพิ่นเอง เออ ในคำสอนหลักคำสอนอย่างต่างๆจงพิสูจน์ด้วยตนเองเมื่อเห็นมือเมื่อเข้าไปถึงความจริงแล้วนะจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็ช่าง นี่ต่างหากล่ะ แต่ทั้งว่าในความเมตตา ในความเมตตาคือรักสงสารผู้อื่นเสมอด้วยตนรักตนเสมอด้วยผู้อื่น กรุณาคือการเข้าไปช่วยเหลือ แต่ว่าถ้าเฮามีความพิจารณาแยกแยะมองโลกให้กว้างในจิตใจ อย่าเมตตากับคนพาลนี่เฮาต้องแยกแยะนำเด้อ อย่าเมตตาแบบโง่ๆคนที่ไม่สร้างประโยชน์อะไรเลยคนเห็นแก่ตัวคนพาลคนไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนี่นะคนที่ไม่รู้ว่า คือคนที่บ่ฮู้ว่าผิดหรือถูกก็ว่า คนที่บ่ฮู้ว่าเป็นประโยชน์หรือบ่เป็นประโยชน์ก็ว่าแต่ว่าเฮาก็มองกว้างๆมองมาแต่ต้นแรกการกระทำคำพูดของเขาย่อมออกจากจิตใจของเขา คนเห็นแก่ตัวมันแสดงออกง่ายๆหนึ่งดอก แม้แต่การพูดกีดกันไว้เพื่อตน เออแม้แต่ชื่อเสียงก็กีดกันว่าตัวเองดีกว่าเด่นกว่านี่ ถ้าเราให้ความช่วยเหลือกับบุคคลที่เห็นแก่ตัวหรือคนพาล และสิ่งที่เราช่วยเหลือเข้าไปจักเป็นโทษแก่ผู้อื่นนั้นด้วยและเป็นโทษกับตน เพิ่นจึงให้แยกแยะอยู่บ่แม่นเมตตาหรือช่วยเหลือดะดาดไปเลย เพราะการช่วยเหลือเหมือนกับพวกคนพาลทั้งหลายมหาโจรทั้งหลายโดยสันดานนะถ้าได้รับการช่วยเหลือแล้วเขามีกำลังขึ้นเขาก็จะกลับมาทำร้ายผู้อื่นรวมแม้กระทั่งถึงเรานั้นด้วยเด้จังซั่นล่ะครับว่าคนพาลเป็นจังซั่นคนพาลบ่ฮู้บาปบ่ฮู้บุญดอกไม่รู้อะไรเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์โทษหรือไม่โทษแต่ขอให้กูได้ดั่งใจฉะนั้นความเมตตานะบ่แม่นว่าเฮาสิทุ่มไปเบิดเบิ่งซะก่อนเบิ่งกว้างๆและอย่าเมตตาแบบมีความลำเอียงคนนี้เป็นญาติคนนี้เป็นเพื่อนคนนี้เป็นอันคนสนิทเนี่ยอย่าลำเอียงนั่นแหละเฮาจึงสิถึงคำว่าอุเบกขาถ้ามีเมตตาแล้วกรุณาคือการช่วยเหลือมุทิตาคือบ่อิจฉายินดีร่วมกันไม่อิจฉาริษยาผู้ใดผู้หนึ่งแต่ว่าอย่าลืมคำว่าอุเบกขาและการที่เมตตาช่วยเหลือผู้อื่นแบ่งปันผู้อื่นให้เบิ่งดีๆว่าเขาจะกลับนำสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยทำร้ายผู้อื่นหรือไม่จังว่าเพิ่นจึงว่าการอยากรู้อุปนิสัยนั้นต้องอยู่ร่วมกันนานๆต้องอยู่ร่วมกันนานๆเด้จังสิรู้เด้การอยู่ร่วมกันชั่วขณะมันไม่รู้ดอกนานขนาดใดนานขนาดตายพุ่นละนานเบิ่งมาเรื่อยเอาสิบปียี่สิบปีแล้วฮู้อุปนิสัยแล้วเออคนผู้นี้บ่มีมารยาบ่มีความเสแสร้งแกล้งทำดีเพื่อหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งเต็มที่อันนั้นช่วยเออเขาก็นำในสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยไปเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อแต่คนผู้นี้เอาเฮาฮู้มาแล้วห้าปีหกปีนี่มีแต่ความเห็นแก่ตัวมันบ่นานดอกมันแสดงตัวเร็วเร็วคนเห็นแก่ตัวหรือคนพาลเห็นแก่ได้เห็นแก่กินเออแม้กระทั่งชื่อเสียงซื่อๆนี่ แต่ยังอยากได้มีชื่อเสียงก็ผู้อื่นจังซี่ดูดีๆอย่าช่วยเข้าใจบ่ล่ะเพราะการรับการช่วยเหลือทั้งหลายเหล่านั้น ถ้าเฮาสู้ว่าเฮาย่องเขาเฮาใส่เขาเนี่ยเขาสิอ้างเฮาไปทำประโยชน์อย่างอื่นเพื่อส่วนตัวเองเข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละการช่วยเหลือจริงๆต้องดูให้ดีดูให้เป็น บ่นานเด้เดือนสองเดือนเท่านั้นก็รู้ได้อันซ้ำคนเห็นแก่ตัวคนพาลทั้งหลายนี่บ่นาน เพราะว่ามันไม่ใช่คนดีจริงการเสแสร้งแกล้งทำทำได้ไม่นานดอกเพราะแม่นบ่แม่นอุปนิสัยสันดานของเขาโดยแท้จริงไม่เหมือนคนดี คนดีจริงๆที่ช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนั่นแหละคือคนดี อันนั้นช่วยเต็มที่โลดเพราะสิ่งที่เราช่วยไปเขาจะนำไปเป็นประโยชน์ แต่คนบ่ดีคนพาลเดอ้างเฮาไปข่มผู้อื่น อ้างบุคคลที่ช่วยเหลือนั่นแหละไปว่าโอ้ ยังยกตัวอย่างเข้าว่าน่ะอาจารย์ว่าอาจารย์ว่านั่น เพื่อที่จะให้ผู้อื่นอยู่ในโอวาทของตน อยู่ในคำสั่งของตนอาจารย์ว่าให้มาเอานั่นให้มาเอานี่แต่สั่งเขาเขาเบ็ดน้ำเอาอาจารย์บอกข่อยเด้นี่ ตัวอย่างเข้าใจป่ะล่ะ นั่นแหละการช่วยเหลือ อย่าช่วยแบบโง่ๆเพราะสิ่งที่ช่วยมันจะกลับมาทำร้ายตัวเองและผู้อื่น ขนาดชื่อเสียงก็ยังเอาไปได้ภาษาบ่เป็นบ่เป็นก้อนคูรูบ่คือเงิน แต่ว่ามันก็นำมาจังซั่นได้ แต่ว่าเน้นว่าเมตตาอย่าเมตตาแบบโง่ๆเพราะการเมตตาแบบโง่จะกลับมาทำร้ายตัวเองและผู้อื่น นี่ก็อย่างหนึ่งให้เฮาเบิ่งนี่แหละเพิ่นจังว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรนี่ ซึ่งเฮาอาจจะบ่ทันได้เข้าใจ แต่ว่าปฏิบัติไปเถอะทำไปเถอะ ที่พุทธเจ้าว่าอันนี้ควรอันนี้ไม่ควรนี่ ควรพิจารณาเพิ่นจึงบอกว่าถ้าอยากรู้อุปนิสัยให้อยู่ร่วมกันนานๆ เออเพราะ เดือนสองเดือนก็รู้ดอกว่าว่าหาแต่นานเป็นปีสิบปีคือยังว่ามาดอก คนเสแสร้งแกล้งทำทำได้ไม่เกินหนึ่งเดือน ที่จริงเขารู้อยู่จังซี่นะแต่ว่าเขาพยายามจะตักเตือนและให้โอกาส แต่เขาไม่เปลี่ยนถ้ายังไม่เปลี่ยนยังมีความเห็นแก่ตัว หรือได้ใจ ลักษณะว่า เอาตัวเอาตัวเข้าไปอ้างได้ใจว่าเขาเขารักเราอย่างนั้นอย่างนี้ไปอย่างเช่นเนี่ย เออดูไปดูมาแล้วก็ขับไล่ออกเด้ เนี่ยเมตตาด้วยการไล่หนี เหมือนกับเฮาเมตตา บุตรหลานของตนเองนั่นแหละ เมตตาด้วยการตีสั่งสอนเห็นบ่ล่ะ คนหักลูก ก็เมตตาด้วยการตีหรือสั่งสอนนั่นแหละบางอย่างก็ต้องเฮ็ดแม่นบ่ แนะนำแล้วบอกแล้วตักเตือนแล้วไม่ทำ บัดนี้ก็มีการลงโทษเป็นธรรมดา เมตตาของเฮาเหมือนกัน ถ้าบอกแล้วตักเตือนแล้วไม่มีครั้งที่สาม ใช่ป่ะล่ะครั้งที่สามคือให้หนี อย่างสั้น เริ่มเมตตาโดยการให้หนีถ้าอยู่มันสิบาปหนักกว่าเก่าอีกเพราะว่ามันรังแกข่มเหงผู้อื่น นะ อยู่ในของเฮาก็มีหลายคนละตัวก็เห็นเห็นหูหูอยู่ หลักการก็นำไปใส่ได้ทั่วโลกนั่นแหละ ว่าแต่ละคนน่ะนะถ้าจะเมตตาอย่าเมตตาแบบโง่ๆเมตตาแบบให้ทำให้เขานำชื่อเสียงแห่งตนหรือสิ่งของที่ได้รับการช่วยเหลือไปทำร้ายผู้อื่นเด้ช่วยเหลืออย่างเช่นเงินอย่างสิอย่างเช่น หลายๆอย่างนั่นแหละ <coughs> ยกตัวอย่างเอาแล้วแต่ประสบการณ์ไผสิไปถือ นั่นแหละ แต่ว่าคำว่าธรรมะนี่ทุกคนมีได้เสมอกันเด้อ ธรรมะแปลว่าความจริงแห่งความรู้สึกของตนเอง ในความพอใจและไม่พอใจ ผู้ใดก็มีความรู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันใครก็มีความรู้สึกร้อนหนาวเหมือนกันนี่คือธรรมะ ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้แยกแยะว่าศาสนา เออธรรมะนี่เกิดแก่เจ็บตายเสมอกันทั้งคนและสัตว์สัตว์บ่มีศาสนา นี่คือเฮาเว้าเอาเอง แต่ว่าสัตว์อาจมีศาสนา เพราะสัตว์บางตัวก็เป็นภิกษุมาก่อนก็มี เดรัจฉานบางตัวก็เป็นภิกษุมาก่อนบ่บ่ได้ว่าแต่นั่นแหละฮอดพระโพธิสัตว์พุ่นแล้ว เออบางชาติพระพุทธเจ้าเฮาเกิดเป็นช้างมั่งเป็นม้ามั่ง เออเป็นงัวมั่งโคนันทวิสารมั่ง นั่นละงัว เออก็จังซั่นแล้วมีบ่ละบาดนั่นแล้วจังซั่นตัวเป็นงูมั่งเป็นนกมั่งเป็นกระต่ายมั่งเป็นโตเหี้ยโตแล่นมั่ง ทั้งนั้น นั่นแหละแต่เฮาบ่อ่านใจเขาออกซื่อๆ เพราะพันคนละภาษาแต่ความรู้สึกได้เดียวกัน หวาดกลัวต่อความตายเหมือนกัน ศาสนาอื่นบ่กลัวบ่วะถ้าสิเว้าเรื่องศาสนาแน่นั่นแล้วมนุษย์มนุษย์จะมีความรู้สึกเหมือนกัน ถ้าเฮาถ้าเฮารักตัวเองแล้วเราก็เราก็อย่าไปทำร้ายผู้อื่นซะ เออแต่ เรียกว่าเมตตาทุกคนปรารถนาสุขเหมือนกันไม่ไม่ปรารถนาให้ผู้ใดมาผู้หนึ่งมา รังแกเฮาดอกเออนั่นแหละถ้ารักตัวเอง มีความ ปรารถนาสุขกับตัวเองก็ไม่ควรไปทำร้ายผู้อื่นรังแกผู้อื่นกรุณาก็เหมือนกันคือการเข้าไปช่วยเหลือแต่ว่าการช่วยเหลือให้แยกแยะนำ ให้แยกแยะนำ แยกเบิ่งผิดถูกประการใดควรหรือบ่ควรประการใดการช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้นำไปทำร้ายหรือสร้างความเสียหายได้มาก เออ ได้มากเด้พวกนี้เขาจะอ้างชื่อเรามั่งเขาจะอ้างหลายๆอย่างมั่งทำให้ก่อเกิดมีกำลังมากขึ้นเพราะว่ากำลัง ทางกายเพราะว่ากำลังทางทรัพย์เขาอาจจะเอาไปทำร้ายผู้อื่นได้มากนะ นะมุทิตาคือการไม่อิจฉาริษยา เออคือเฮาบ่พอใจนั่นแหละเขาบ่พื้นเฮาก็ยังบ่พอใจคนบ่พื้นกันเกิดจากความอิจฉานั่นแหละ ถ้าได้ดีกว่าเขาก็อิจฉาริษยาถ้าต่ำกว่าเขาก็เหยียบย่ำทำลาย เหยียบย่ำสมน้ำหน้าสมน้ำพื้น จังซั่นแต่ว่าสิหาอุเบกขาน่ะยากอยู่เพราะฉะนั้นธรรมะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละจึงเป็นความจริงที่นำออกมา แต่ธรรมะคำสอนพุทธเจ้าไม่ได้สร้าง แต่ว่ามันเป็นเช่นนั้นมันเป็นของมันอยู่จังซั่นมันมีของมันอยู่จังซั่น เออพุทธเจ้าองค์นี้สิเกิดบ่เกิดกระสร้าง องค์อื่นๆเขาเขาเจ้าก็เกิดมามากแล้วคือกัน สวรรค์พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างพรหมโลกไม่ได้สร้างนิพพานไม่ได้สร้างสัตว์โลกทั้งหลายไม่ได้สร้างแผ่นดินนี้ไม่ได้สร้างดินฟ้าอากาศไม่ได้สร้าง ไม่มีใครสร้างย่อมเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ นั่นแหละ บางบางอย่างก็เป็นอจินไตย เออเทศไปก็บ่เข้าใจดอก บ่แม่นวิสัยที่เข้าใจได้นอกจากพุทธเจ้าวิสัยของโพธิแห่งพุทธะจึงจะเข้าใจได้ แหละเอาล่ะพอ